ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ การเปิดขบวนสัตว์ขี่นะ ก็ถามว่ายากไหมสำหรับผมนะ ไม่ได้ยากแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ อาจจะคิดว่ายากนะจริง แต่จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ การที่เราจะเปิดขบวนสัตว์ขี่ได้นะครับ เราต้องทำบันไดให้สัตว์ขี่นะ ก็มาดูครับว่าการทำบันไดทำยังไงนะ ก็การที่เราจะทำบันไดได้นะครับ เราต้องมี สัตว์ขี่ก่อนนะ ก็สัตว์ขี่ที่จะทำบันไดต้องมีเลเวล 100 บวก ในกรณีที่น้ำเต้าเวิร์นถาวนะครับเลเวล 34 นะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ การฝึกพิเศษเราไม่สามารถฝึกได้นะ ดังนั้นครับเราต้องทำพาหนะนะครับถึงเลเวล 100 ตัวอย่างเลื่อนหิมะนะครับเลเวล 100 เราสามารถฝึกได้นะ เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดการฝึกนะ เมื่อเราฝึกครบ 200 ครั้งแล้วนะครับ ก็จะเปิดระบบบันไดนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันที่2อันแรกเป็นการฝึกพิเศษ อันที่2ก็ฝึกพิเศษเหมือนกัน แต่มันจะเขียนว่าบันได อันนี้เขียนว่าผลการฝึกสะสม อันนี้บันไดนะครับ ก็ยกตัวอย่างตัวที่ทำแล้วแล้วกันนะ เนี่ยครับ ตัวนี้ ฝึกครบ 200 ครั้งแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน เอาพี่แล้วทำไมพยัคฆ์เกาะพี่ ถึงเปิดบันไดได้ การฝึกสะสมครบ 200 ครั้งยังไม่ปลด ล็อกเลยอ่ะ ก็ตัวนี้นะครับ ตอนแรกฝึกแล้วแต่ ย้ายการฝึกนะครับ ไปยังรถนะครับ เนี่ยรถก็ ฝึก 200 ครั้งแล้วนะ ก็วิธีการสลับการฝึกพิเศษนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ก็เลือกช่องนะครับ แล้วก็ติ๊กตัวที่จะสลับนะ แล้วก็ติ๊กช่องอีกหนึ่งช่องนะครับ เลือกอีกตัวนะครับที่เราจะสลับบันไดนะครับ ขอไปด้วยครับสลับการฝึกนะ ก็เห็นไหมครับ ถามว่าการสลับการฝึกแบบนี้ดีไหม ดีครับ มันประหยัดในส่วนของ ตาฝึกฝนนักขี่นะ แล้วก็ใช้แค่ 3,000 เพชรเอง แต่ข้อเสียนะมันก็มีเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมให้ดูนะ ยกตัวอย่างพยัคฆ์เกราะนะครับ เนี่ยครับ ถ้าคุณจะตามไปถึงบันไดที่ 7 นะ คุณต้องไปฝึกก่อนหรือไม่คุณต้องสลับมานะครับ สลับมาที่พยัคฆ์เกราะนะ แล้วก็ ต้องเสีย 3,000 เพชรอีกครั้งนะครับ ดังนั้นครับ แนะนำว่า ทำเรื่อยๆนะ แต่ถามว่าคุ้มไหม มันคุ้มนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่มันต่างกันก็คือ status นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ เห็นไหม คือตัวนี้ทำละ คือฝึกแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ไม่ฝึกนะ เห็นไหม คือของต่างๆมันอ๋อไม่ใช่ตรงนี้สิ มันดูไม่ได้ครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน ใช้ แล้วก็ขบวน ครับ ขอไปด้วยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึงนะ ให้ดูมาแล้วกันนะ มันได้โจมตี 265 ครับ แล้วก็ HP 1387 นะ แล้วถ้าเราสลับเป็นพยัคฆ์เกราะล่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย 171 กับ 900 อ่ะ ทำไมถึงต่างกันนะ 1 เพราะพยัคฆ์เกราะไม่ได้ฝึกนะ 2 ขอไปด้วยครับ มันมีแค่ข้อเดียวพยัคฆ์เกราะไม่ได้ฝึกนะ ก็ไม่ได้ฝึกพิเศษนะครับ ดังนั้นครับ ถามว่าการฝึกดีไหม ดี แต่มันใช้ ตานักขี่เยอะนะครับ แต่ตอนแรกๆไม่ต้องเอาไปฝึกหรอก ฝึกแค่2ตัวพอ ตัวหลักกับตัวแบบในฝูงนะ ยกตัวอย่างเช่นตัวหลักของผมเป็น นี่ตัวนี้นะ เป็นม้านะครับ ฝึกไป300ครั้งเนี่ย อันนี้แนะนำจริงๆนะครับ ก็ตัวอื่นนะครับ ฝึกแค่200พอครับ ฝึก200แบบไว้ย้ายสลับการฝึกนะ ไว้ทำบันไดตัวอื่นนะ ก็เนี่ยบันไดครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ ยังไม่ได้ทำแล้วกัน ก็การปลดบันไดนะครับ มันจะเรียงแบบนี้ครับ อันนี้อันที่1 2 3 4 5 6 7 ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ แนะนำนะ อันนี้แนะนำเลย ตัวหลักอ่ะ เพื่อนๆปลุกแค่4ก็พอนะ แล้วก็ตัวอื่นนะ ปลุกแค่4เหมือนกัน อาจจะ2 3 4ก็แล้วแต่นะ แต่แนะนำว่าแค่4เท่านั้นนะ มากกว่านั้นนะครับ คุณจะเปลืองคุกกี้มากนะ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม คือแบบเปลืองคุกกี้มากนะ ผมทำไปแบบ เกือบระดับ7นะ ก็มันค่อนข้างเปลืองนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าตัวหลักแค่4พอ เอาแค่แบบเราปลุกพลังมันพอนะเนี่ย กระตุ้นการปลุกพลังนะครับ เปิดแค่นี้พอตัวหลัก ก็เรียงตามนี้เลยครับ การปลดนะ พี่แล้วตัวเลขข้างในคืออะไรครับ เรามาเข้าประเด็นเลยนะครับ ก็ตัวเลขข้างในนะครับ ก็คล้ายๆกับการจัดฝูงสัตว์เลี้ยงเลย ก็เป็นเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราใส่ในช่องไหนนะครับ อย่างเช่นช่องที่1นะ อันนี้เราปลดไปถึงบันไดที่7แล้วเราใส่ช่องที่1นะ ก็จะได้ต้านทานความเสียหายครับ บวก 1.6% ก็คือเป็นบัฟพิเศษนั่นแหละ เป็นบัฟโบนัสพิเศษสำหรับ คนที่ทำกระบวนสัตว์ขี่แล้วก็ปลดล็อก ก็แต่ละตัวนะครับเห็นไหมตำแหน่งมันจะไม่เหมือนกันนะนี่เห็นไหม ก็การเลือกตัวนะแนะนำครับเข้ามาที่หน้าบันไดก่อนนะแล้วเรามาดูครับว่าตัวไหนครับมันมีเลข1 2 3 4อยู่ด้านบนนะแล้วก็ด้านบนครับมันจะเป็นอันนี้ครับความแข็งแกร่งของธาตุหรือ จะมีอีกหนึ่งอันครับเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อนนะ อันนี้แนะนำจริงๆเลยนะ หาไม่เจอ แป๊บนึงครับเนี่ยความแข็งแกร่งของธาตุแล้วก็ องค์ประกอบของธาตุนะอย่างเช่นเนี่ย ความแข็งแกร่งขององค์ประกอบนะแล้วก็ความแข็งแกร่ง ของธาตุคือ2อย่างนี้ครับแนะนำมาก อันนี้นะครับ มันจะเป็นธาตุแข็งนะ ส่วนอันนี้ครับมันจะเป็นธาตุอ่อนนะคือ2อย่างนี้ครับแนะนำมากครับให้ทำในขบวนนะ เพราะว่าเรา1ถึกขึ้น2 damage เราก็แรงขึ้นนะครับ ก็ตัวที่เป็นองค์ประกอบอันเนี้ย เนี่ย มันก็คือธาตุแข็งนะมันช่วยเพิ่ม damage ส่วนอันนี้นะครับที่ลดไบเกอร์ก็มีนะอันที่3ป่ะเนี่ย เป็นธาตุอ่อนนะ ก็แนะนำนะครับ อัพนิดนึง เฮ้ยอัพดีกว่า มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับในส่วนของพลังนะ โอเค ก็ ตัวที่แนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ นี่เห็นไหม2 1เนี่ย ได้ธาตุแข็งนะ นี่ก็เป็นธาตุอ่อนนะครับคือแบบ ใครมีนะครับในส่วนของ เต่านะก็โอเคนะมาดูรถบ้างครับเนี่ย2 2เนี่ย3 4เฮ้ย3เนี่ยเอาได้ครับเฮ้ยขอไปด้วยครับ เนี่ย1ครับเอาได้นะ ปลด1แล้วก็ใส่ช่องที่2นะ เอาได้นะรถสปอร์ตนะ คือ2ตัวนี้แนะนำนะ กุ้งไม่แนะนำเท่าไหร่นะ มดแดงผมไม่ค่อยแนะนำนะครับมันเห็นไหมจาก45ได้เป็น36นะต่างกันเยอะมากนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อ่ะ ก็แนะนำว่าให้เป็นสีฟ้ากับสีม่วงนะให้ทำนะครับ ก็มาต่อที่ การจะทำกระบวนต่อไปนะครับสมมุติตัวแรกผมทำเป็นม้าใช่ไหมครับ ม้าไฟครับมันก็จะปลดล็อก1ช่องครับ สมมุตินะอันนี้ผมสมมุติว่าทีมที่1นะ ก็ม้าไฟครับผม ทำขบวนนะเอ้ยขอไปด้วยครับ เขาเรียกอะไรทำบันไดถึงบันไดที่4นะ ก็จะเป็นตัวเลขครับ1/4 1 2 3 4ใช่ครับ สีเลขนี้ครับก็จะเป็น1/4หมดเลยครับ แต่2อันนี้ครับก็จะเป็น0/5 0/6นะเพราะว่าเรายังฝึก บันไดนะครับไม่ถึงเลเวล บันไดที่5นะหรือบันไดที่6นะครับมันก็เลยเป็น0นะ ก็ ถ้าจะทำตัวนี้นะครับคุณต้องทำบันไดเพิ่มนะครับสัตว์ขี่ตัวอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นรถไบเกอร์หรือเลื่อนหรืออะไรต่างๆนะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับว่าจะเอาตัวไหนมาทำนะ ก็ทำตัวต่อไปครับเหมือนกันเลยครับทำเหมือนเดิมคือการฝึกบันไดให้ตัวถัดไปนะ ก็เริ่มแรกครับ สัตว์ขี่เลเวล100เมื่อเลเวล100ครับคุณก็ไปฝึก200ครั้งเมื่อคุณฝึก200ครั้งครับก็ทำบันไดครับสมมุติตัวหลักเป็นม้าเวล4ละบันไดที่4ละตัวต่อไปครับทำแค่2พอนะ โอเคสมมุติเป็นกวางแล้วกันเดี๋ยวผมถอดแล้วกันผมถอดออกโอเค ก็สมมุติมันเป็นกวางนะกวางก็ทำบันได2ครับ เมื่อทำถึงบันได2ครับช่องตรงนี้ก็จะปลดล็อกทันทีครับแล้วคุณก็เอาสัตว์ขี่มาใส่ได้ครับ ก็คุณจะเปิดอันที่3ใช่ไหมทำเหมือนเดิมเลยครับก็แค่เพิ่มสัตว์ขี่บางตัว ก็อัพเลเวล100ฝึก200ครั้งหรือย้ายฝึกพิเศษก็ได้ แล้วก็ทำบันได3ครับ ม้า1ตัวได้ใช่ไหมครับเป็นบันได4กวางเป็นบันได2ใช่ไหมครับคุณต้องอัพกวางครับให้มันเป็นบันได3แล้วตัวใหม่ครับคุณก็ทำ บันไดให้ถึงเลเวล3นะบันได3นะ ก็ตัวต่อไปครับ4เหมือนเดิมนะครับบันไดที่4ขอไปด้วยครับขบวนที่4นะเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าคุณจะเปิดนะคุณก็อัพสัตว์ขี่เหมือนเดิมครับเลเวล100แล้วก็ฝึก200ครั้ง ก็ตอนนี้มันเป็น3ใช่ไหม คุณก็อัพเป็นบันไดที่4ทั้งกวางแล้วก็รถนะ เมื่ออัพบันไดที่4ครับ ทั้ง4ตัว ขบวนที่4มันก็เปิดนะ5 6เหมือนกันเลยครับก็คือเพิ่มสัตว์ขี่มา1ตัวแล้วก็เพิ่มบันไดให้ในฝูงนะครับให้มันถึงบันไดที่ ขบวนที่มันต้องการอันที่5เนี่ย ต้องการ บันไดที่5นะครับ5ตัว6ก็เหมือนกันครับ มันต้องการบันได6นะถึง6ตัวนะครับ ก็สมมุตินะเดี๋ยวผม มันทำถึง4แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึงนะ ตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำกระบวนนะเห็นไหมมันจะไม่มีโบนัสนะครับ แต่ดูครับเดี๋ยวสลับให้ดูเห็นไหม คือแบบมันได้โบนัสนะครับเป็นธาตุอ่อนนะ54ก็โบนัสตรงนี้ครับก็อย่างที่บอกตอนแรกครับว่าการฝึกพิเศษตรงนี้ครับที่มันเป็นบันไดครับที่มันเป็นตัวเลขอ่ะเนี่ย3นะครับถ้า เนี่ยเห็นไหมอันที่3ครับเราไปไว้ในฝูงที่3นะ ฝูงพลังที่3เราจะได้ ธาตุอ่อนนะ54หน่วย ถามว่าเยอะไหมสำหรับผมบอกเลยครับว่าเยอะมาก ก็แล้วแต่นะว่าแต่ละตัวนะว่าตัวเลขมันอยู่ตรงไหน อย่างเช่นอันนี้อันที่1นะได้ความเสียหาย critical ครับบวก 2.7 ถามว่าเยอะไหมแบบสำหรับผมเนาะน้อยมากเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะ คือถ้าเอาไปฝูงที่4อะ ลด damage มันไม่ค่อยโอเคนะ ความเหนียวต้าน cri นะครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าไปไว้ฝูงที่6อนาคตนะครับ ดีมากนะเนี่ยได้ความแข็งแกร่งของธาตุนะ ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมตัวนี้ทำก็โอเคอยู่นะ อนาคตอาจจะสับเปลี่ยนนะ ก็อาจจะเอากวางมาไว้ฝูงที่1ขอดูก่อนนะ กวางอยู่อันที่2แหละแต่หาตัวอื่นนะ มาไว้ฝูงที่1เนี่ยอาจจะเป็น อนาคตนะ อาจจะเป็น น้ำเต้าเวอร์หาวนะ เฮ้ยอาจจะเป็นฝูงที่4ว่ะสีได้อะไรวะ สียังไม่มีนะอาจจะเป็นฝูงที่4นะอนาคตเดี๋ยวค่อยดูนะว่าจะทำตัวไหนบ้างนะก็ที่จะเอานะ คือจะเอา2อย่างนะไม่ว่าจะเป็นธาตุแข็งหรือธาตุอ่อนนะก็จะเอา2อย่างนี้นะครับในอนาคตนะ ก็ตามนี้นะครับขอสรุปนะครับการจะทำกระบวนสกี1ครับคุณต้อง อัพเลเวล100ก่อนอัพเลเวล100ครับไปฝึก200ฝึก200ครับคุณไปทำ บันไดเพิ่มนะ คือถ้าเราจะทำกระบวนเพิ่มอ่ะเราต้องไปทำบันไดเพิ่ม คือเพิ่มของสัตว์ขี่อ่ะอย่างเช่นตัวแรกเป็นม้าตัวที่2คุณอาจจะทำเป็นกวาง ไบเกอร์รถเลื่อนหรืออะไรต่างๆนะคุณต้องทำเพิ่มนะครับไม่ใช่ว่าคุณ ฝึก200ครั้งแล้วคุณไม่มาอัพบันไดนะมันก็ไม่เปิดนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคือแบบไอ้นี่แบบ สรุปง่ายๆขึ้นแล้วนะ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน